สวัสดีค่ะ พี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับช่องเสี่ยตินพาซิ่ง 88 ค่ะ วันนี้ก็ตามหาเสี่ยตินค่ะ ได้ยินว่ามายกหิน อยู่ตรงไหนเนาะยกหิน โอ้รถเยอะมาก อันนี้ที่อำเภอนะคะ ยกหินอยู่ทางไหนเนาะเนาะเนาะ แวะซื้อน้ำที่อเมซอนมาฝากค่ะ อากาศร้อนด้วย โอ้ นู่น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 เห็นแวบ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  ที่ทำการอำเภอบ้านกรวดค่ะ อุ้ยจะเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ ยกไว้ตรงไหน จากตรงไหนไว้ตรงไหน อ๋อ ย้ายหิน ย้ายหิน เขาปรับปรุงเตาเผาจำลองค่ะ เราก็ขึ้นไปทางนี้แล้วกัน ยืนคุย โอ้ อยู่คนเดียว เดี๋ยวนะคะ เราเอาน้ำลงไปให้ก่อน นี่น้ำนี่ ดู ได้น้ำแล้วจะดีใจไหม
โอ้นี่ก็มองตินตินโอ้ยเพ้อเลย
มีเงินใช้ไหม
ฮะ
มีเงินใช้ไหม อ่ะให้นับเอา
จีโร่ ตั้งอะไร
ให้ใช้ไง บอกว่าไม่มีเงินใช้
อ๋อ
ให้นับเอาว่าเอากี่ใบ
น่าจะ 2,000
ให้กี่ใบ
ฮะ
แบ่งมาคืนด้วย จะไปบุรีรัมย์
เอา
ยี่ ขึ้นใบเดียวนะจะพอไปบุรีรัมย์
เอา500อ่ะ
500ก็ไม่พอน้ำมัน
เร็วๆจะเกาะอันนี้ให้เขาหน่อย อำเภอ900โอ้ย ครับ900พอ
900พอ
โอ้ย
เอา เกาะแม่ ไหนเกาะเอาไปไว้ตรงไหน
ฮะ
เอาไปไว้ตรงไหน
ฝั่งโน้นข้างกำแพงฝั่งโน้น
อ๋อ
งานหนักนะเนี่ยงานหิน
ฮะ
งานหนัก
งานหนัก มันก็หนักอยู่แล้วเพราะว่าหินเนาะ
นี่อะไรเนี่ย วันเห็นภูเขาไฟเลยเนาะ
ใช่ เพราะมันเป็นรูรูเห็นไหมมันเป็นรูเต็มไปหมดเลย
เสียบตรงไหนเนาะบัด แต่มันเบานะ
ก็มันเป็นรูไงมันมีรูไง หินภูเขาไฟอะมันมีรูเห็นไหมมันที่มันลอยน้ำได้น่ะ
ไม่นี่เป็นหินเตาเผาเด็
ฮะ
เตาเผา
เหรอ
ใช่ เตามาจากเตาเผาอ่ะ
อ๋อ ใครติดต่องานนี้นี่
ฮะ
ใครติดต่อ
เขาโทรมาเอง
ก็โทรมาเอง
โอ้ลุงไหนลุงที่แกรับเหมาทำตรงเนี้ย
อ๋อ
ใช่ ไม่รู้เขาได้เบอร์มาจากไหน
เออ ลุงอสหรือเปล่าที่เคยติดต่อไว้เปล่า ลุงอสที่เคยยก
ใช่ ลุงทำเนี่ยเหมาตรงเนี้ย
คนดังอ่ะเนาะใครก็รู้จัก
เดี๋ยวจะติดป้ายไว้ ให้เช่ารถฟรีติดเบอร์โทรไว้ข้างหน้าเลยเนาะ
จัดไป
ต้องใช้สมองหน่อย งานเนี้ย
ฮะ
ต้องคนมีสมองถึงทำได้
เนี่ย โอ
ถ้าค้นไม่สมองอ่ะ เกาะหินไม่ได้หรอก
เหรอ
จริง
จริงอ่ะ
ใช่
อืม
เห็นไหมเนี่ย ถ้าคนไม่สมองก็งัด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 อยู่นั่นแหละ
เนี่ยโอ้
ไม่เชื่อลองมาทำดูอ่ะเอานี่ สายนี้เอาหินนี้เอายังไงเอา
ไปเป็นครูแทนฉันไหม
หินนี้เอายังไง
ไปเป็นครูแทนฉันไหม เออให้ฉันมาเป็นผู้รับเหมาไหม
บ
ฮะ
บเอาดอก
ไปเป็นครูสอนเด็กแทนฉันไหม
บเอา
เอาไหม
ไม่เอา
กินน้ำหน่อยละลายหมดแล้ว
นี่นะดูนะเนี่ย อันนี้ผมดูปุ๊บผมอ่านเกมเรียบร้อยหมดเลย อ่านเกมขาดว่าทำยังไง ประมาณนี้แล้วก็สอดมานี่เลย ระหว่างที่เรายกไปนู่น เรามีเชือกหนึ่งเราก็ทำตัวนี้รอไว้เลย จะได้ไม่เสียเวลา
เออ เออ ดีมาก ทำไป ทำไป
นี่เห็นไหม
เออ เก่งมากเก่งมาก
เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราปลดตัวนู้นเสร็จปุ๊บเราก็หมุนมาเกาะตัวนี้ยกไปเลย
เออ เออ
ไม่ต้องรอให้มันเสียเวลาเนาะ
โอเคเตะแก้ว
เนี่ยงงอันเนี่ย งงกับไอชาเขียวนมใช่ไหม ทำไมอเมซอน บางร้านทำไมสีไม่เหมือนกัน งงมากอันนี้งง พอไปซื้อร้านอื่นสีมันจะเข้มกว่านี้ใช่ไหม
อืม
แต่นี่ทำไมมันเป็นสีนี้
ใส่นมเยอะ
ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่เหมือนกัน
ใส่นมเยอะ
ฮะ
ใส่นมเยอะ
ใช่ไหม
เออ
เอาสูตรมันต้องเหมือนกันหมดดิ
<laughs>
เหมือนว่า เหมือนชาอยู่เนี่ยคนละแบบเนาะ เนี่ยสังเกตดูสีป่ะ
หอมไหมล่ะ ดูดดูดิ
มันก็ต่างกันอยู่นะ บางร้านมันก็ต่างกันอยู่รสชาติถ้าสีเข้มกว่าเนี่ย ผมจะชอบ สีแบบนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่